ต้นใบเนี่ยเวลาแล้วเขาก็แทะกินเป็นอาหารเสริมเนี่ยเห็นไหมมันขาดขาดเห็นไหมน่ะมันกินนั่นน่ะ
อ๋อมันโอ้นี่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 เดี๋ยวให้ผู้ชมดูโอ้ยนี่เลย
อ่า อ่านั่นน่ะ
อะไรเนี่ย
รอยปูแทะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
นี่ฮะนี่เป็นอย่างนี้เลยนี่ฮะ
คือคือถ้าปูตายเนี่ย มันก็จะเป็นปูแน่นๆทั้งตัวใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าปูที่ลอกคราบมันจะทิ้งคราบไว้เราดูอย่างเงี้ยครับ ถ้ายกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คือลอกไปแล้ว
นี่ฮะ อ๋อเขาออกจากตัวเขา
เขาจะดันออกนี่เลยดันออกด้านหลัง
ด้านด้านหลัง ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ช่องเกษตรพาเพลินนะครับโดยอลังพาเพลินนะครับ วันนี้พามาฟาร์มอาจารย์เป้นะครับ มาดูอัปเดตปูนะครับตอนนั้น ทางช่องได้ ถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ รอบนี้ก็มาอัปเดตให้ผู้ชมได้ดูนะครับว่า ปูที่อาจารย์แกเลี้ยงไว้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว เดินดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ เออสวยละ ไงอาจารย์มาอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาอัปเดตครับจากช่องเกษตรพาเพลินมาอัปเดตให้ผู้ชมได้ดู
โอเค
มารอบก่อนยัง ประมาณเดือนนะฮะอาจารย์
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับนี่มาเดือนเดือนหนึ่งละ นะครับคลิปก่อนนี้ประมาณวันที่ยี่สิบสามนะครับกรกฎานี่มาวันนี้
ครับ
ยี่สิบสามสิงหานะครับ เดือนหนึ่งเต็มๆนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับปูที่อาจารย์เลี้ยงไว้นะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะอัปเดต
อ่า ครั้งครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยปูมันยังอยู่ในช่วงที่หลายตัวอ่าตั้งท้องแล้วก็ ใกล้ใกล้จะคลอดนะครับแต่มารอบเนี้ยมีคลอดไปแล้วแล้วบางตัวที่อ่าที่คลอดออกมาเนี่ยก็เริ่มมีโตแล้วนะครับในบางส่วน
โตแล้ว
โตแล้ว โตในระดับหนึ่งของปูเล็กนั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็มีอัปเดตนิดนึง ครั้งที่แล้วมา
ไม่มีสแลน
อ่าไม่มีสแลนพบแล้วก็หนึ่งพอไม่มีสแลนปุ๊บเวลาฝนมาหนักๆปุ๊บแบบน้ำมันขึ้นมาถึงเนี่ยถึงประมาณเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
พอถึง
ตัวเดนน้ำนี่นะ
ใช่ครับมาปุ๊บมันก็สูงไป ก็พอสูงปุ๊บกว่าจะเช้ามาบางครั้งเนี่ยอ่ามันก็จะมีปูบางตัวมันก็จะแอบนอกน้ำใช่
อืม นอกนอกนอกน้ำฝนนี่นะฮะ
นอกน้ำครับก็เลยทำสแลนเพิ่มหนึ่งก็ได้ความ ร่มเย็นด้วยสอง น้ำที่จะลงมาตรงๆเนี่ยก็น้อยลง
อ๋อมันจะเป็นหยดหยดใช่ไหมมันหยดลงมานิดนึงถึงมันจะตกแรงมันก็ยังหยดไม่แบบตึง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 ลงมาเลยเนาะ
ใช่มัน มันไม่ได้ลง ครับแล้วก็จะไม่สูงมากจนมาถึงนี่ แล้วก็มีเจาะนี่เพิ่มครับไอ้ท่อเดียนเห็นไหม
อืม ไหนฮะ
ข้างท่อเดียน
อ๋อก็คือปรับระดับน้ำให้ต่ำลงละ
เอาให้พอดีที่ปูอยู่ได้เลย
<laughs> ที่ อันนี้คือดัดแปลงดัดแปลงใหม่ละ
ตกมาเหอะ
ประสบการณ์ใช่ไหมฮะ
กลางคืนตกมาเหอะเดี๋ยวก็เดนของมันแล้วก็ลงมาเท่าเดิม
อ๋อก็คือเราปรับปรับเป็นรูให้มันต่ำเท่าเท่าที่ปูอยู่ได้เลย
ใช่ ครับไม่ถึงเช้าเดี๋ยวก็ลงมาเท่าเดิมอันนี้สบายเลยครับรอบนี้
อืมก็คือ
ลมแรง
คือก็ดีนะครับแบบนี้เพราะว่าปูก็จะขึ้นมาตรงข้างบนนี้ไม่ได้เนาะใช่ไหมก็ออกตรงนี้ไม่ได้
มันไม่ขึ้นอยู่แล้วครับ ครับ
ก็ออกตรงนี้เลยน้ำนะครับนี่ อ๋อปรับปรับปรับรูปแบบการ การจัดการน้ำนะครับ ทำไมบ่อสะอาดดีจังเลยฮะ
คือ
อาจารย์ทำความสะอาดบ่อยไหม
ทุกสองวัน
ทุกสองวันปล่อยน้ำลงเลยอะฮะ
ทุกสองวัน
หรือยังไง
ก็ล้างก่อน ล้างแล้วก็
เอาแล้วปูนไปอยู่ไงครับ
ก็ก็ปล่อยไว้นี่เลย ก็เหมือนเราอาบน้ำให้เด็ก เวลาเราล้างเราขัดก็จะวิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ย
เขาไม่เขาไม่ตายอะฮะเขาไม่กลัวเหรอ
ไม่ ไม่ตายไม่ตาย เพราะว่า เวลาเราทำมันเป็นกลางวัน คือ
อ๋อ
คือถ้าทุกสองวันเนี่ย เราจะไม่รื้อรัง ไม่รื้อรังเพราะนั้นเนี่ย
อ๋อ นี่คือนี่คือรังใช่ไหม
ใช่รังที่เขาให้ให้เขาหลบนะครับ ปูหลบ เวลาเราล้างเนี่ยเขาก็จะหลบในนั้นอยู่แล้วไม่ค่อยออกมาจะมีออกมาบ้างแต่ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราขัดอะไรมันก็หลบในนี้แหละ หลบในนี้
อ๋อหลบอยู่นี่
มีออกมานิดหน่อยครับ
อ๋อผมว่าอยู่ทำความสะอาดยังไงได้แบบโอ้สะอาดมากนะฮะนี่
อันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องทำอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงรอบล้าง
สองวันครั้ง
สองวัน
เคยเคยนานถึงอาทิตย์ไหมครับอาจารย์มันได้ไหมมันอยู่ได้ไหมถึงอาทิตย์
เคยถึงอาทิตย์มีเคย แต่ว่า แทบจะไม่ให้อาหารเลย เพราะไม่งั้นเน่า เน่าครับ
อืมต้องต้องมาล้างก่อนถึงถึงให้
ก็ให้ ใช่ครับ ก็ต้องปล่อยให้แทะไอ้นี่ไปก่อนแหละแทะไอ้ผักตบผักตบอาหารเสริมไปก่อน
แล้ว แค่อะไรฮะ
แต่ก็ไม่ตายนะ
อาหารเสริม
ใช่
มันกินผักตบเหรอฮะ
กินครับ ไอ้พวกรากพวกต้นใบเนี่ย เวลาแล้วเขาก็แทะกินเป็นอาหารเสริมเนี่ยเห็นไหมมันขาดขาดเห็นไหมน่ะมันกินนั่นน่ะ
อ๋อมันโอ้นี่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 เดี๋ยวให้ผู้ชมดูโอ้ยนี่เลย
อ่าอ่า นั่นแหละ
อะไรเนี่ย
รอยปูแทะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
นี่ฮะนี่เป็นอย่างนี้เลย เอ้าผมไม่รู้นี่เพิ่งรู้ว่ามันเป็นแบบนี้นี่นี่ดูเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อะไรเนี่ยเอ้ามันกินกินผักตบเหรอ
กินครับ ผมมานั่งดูประจำเวลามันแทะผมก็นั่งนั่งดู
อุ้ย มันเป็นอาหารเสริมแล้วเนี่ยผักตบเนี่ยใส่ไว้มันกินเอาแล้วไอ้จอกเนี่ยฮะมันกินไหมฮะ
ก็จอกเนี่ย ส่วนใหญ่จอกเนี่ยก็มีแทะบ้าง แทะบ้าง แต่มันจะไม่ชอบเท่าผักตบเพราะผัก
เท่าผักตบ
ผักตบมันใหญ่ดีไงมันใหญ่ดี
มันนุ่มหรือเปล่า <laughs> มันเป็นฟองฟอง
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ เนี่ยครับ ถ้าใครจะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่แบบมีธุระที่อื่นน่ะ ใช้สูตรนี้ได้ ไม่
ทิ้งผักตบไว้เลย
น้ำไม่เน่า แล้วก็ปูก็ไม่ตาย อย่างมากก็อาจจะหิวหน่อย หิวรอ
หิวเขาก็อยู่ได้เนาะเพราะว่าเขาเคยอยู่ในรูใช่ไหม
ก็อยู่ได้ ครับ มีอะไรให้แทะอยู่
อืม
แต่อย่าทำบ่อยนะ <laughs> แต่ว่ามีความจำเป็น
เอาแล้วอาหารอาหารเนี่ยอาจารย์ให้เยอะไหมครับเคยผมเห็นแบบสมัยก่อนก็ให้ข้าวไหม
มีข้าวได้ ข้าวได้แต่อย่าให้เยอะมาก
เขาเขาเขาสวยเหรอ
ใช่ ข้าวนึ่งข้าวอะไรเราอะเศษข้าวเราอะครับ อาหารอะได้ แต่ล้างหน่อยนะ
แล้วก็ ล้าง
เวลาเรากินเราคลุกพวกปรุงพวกป่นพวกอะไรแต่แจ่วอะไรเงี้ย เดี๋ยวน้ำมันเรามันจะก็จะเสียเสียเร็ว
อืม แล้วอาอาหารเสริมอาจารย์ล่ะครับมีไหม
มีครับมี อาหารเสริมเนี่ยจะมีคือ เราก็จะให้ลำผสมบ้าง ลำผสม
ลำข้าวนี่นะ
ลำข้าวลำละเอียดนะครับ
แล้วแล้วทำยังไงฮะมันมันเป็นผงผงอ่ะ
ก็เราใช้วิธีใช้วิธีบดรวมกับไอตัวหัวอาหารเรา แล้วก็ผสมน้ำให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรหมาดๆแล้วปั้นเป็นปั้นได้
เป็นเหนียวเหนียว
หยอดป๊อกป๊อกเลยเป็นลูก
เขาก็จะมากิน
ก็มากินเลยครับคาบลาก
เขากินกลางคืนปะ
กลางคืนครับ เริ่มเย็นๆนะครับ เริ่มกินแล้วแต่ว่ายัง
แต่กลางวันเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องให้เลยใช่ไหมฮะ
โอ้ยนอนแล้วครับไม่ต้องเข้าเข้าเข้านอน
ก็ให้ให้ไว้ก็น้ำเสียใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือกลางวันนี้ห้ามให้อาหารปูเลย
คือไม่ไม่ไม่อ่าไม่เสียหรอกแต่ให้ไปปุ๊บเนี่ย มันก็ยังไม่ออกมากิน
เอาง่ายๆก็คือมันก็เสียของที่แต่ไม่ได้ทำให้น้ำเรา
ใช่เสียของ
เน่าอีกเสีย
เสียง่ายใช่ใช่แทนที่จะได้กินเลย
อืม
ปูกินเลยแต่ต้องมารอแล้วก็บางครั้งก็
รอมันค่ำ
ละลายอ่ะ
ละลายก่อนใช่ไหม อ๋อครับผู้ชมนะครับ <laughs> นี่ครับข้อข้อสำคัญเลยก็คือ ไม่ต้องให้กลางกลางวันไม่ต้องให้กลางวัน
ไม่ ไม่ไม่ต้องครับเย็น
เป็น ให้ตอนเย็นแล้วกันเนาะ
ช่วงเย็นเลยครับ
ช่วงเย็นนะครับให้อาหารนะครับนี่มาดูกันนะฮะ นี่ครับร่องรอย ผมก็เพิ่งรู้ว่านี่ว่าปูมันกินผักตบเนี่ยโอ้โหอันนี้ชัดเจนครับนี่
กินครับ กินครับเกลี้ยงเลย
นี่ครับชัดเจนเลย
หาให้รอยแทะ
โอ้ผมก็นึกว่ามีแมลงอะไรมากินมัน แปลว่าปูนี่เองนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่ามัน มันไปอยู่ในไหนนั่นนึงมีตัวหนึ่งไกลๆ
อ่ะอันนั้นอ่าลอกคราบ ลอกคราบเป็นคราบ ลอกไปแล้ว
คาบมันเลยนะ
อ่ามาดูมาดู
อ้าว ผมก็นึกว่าปูมันนอนอยู่ตรงนั้น
คราบครับ
อ๋อนี่มาดูคาบปูครับเอ้า
นะครับ
นี่ไง
สังเกตเลย
เนี่ยฮะ
คือคือถ้าปูตายเนี่ย มันก็จะเป็นปูแน่นๆทั้งตัวใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าปูที่ลอกคราบมันจะทิ้งคราบไว้ เราดูอย่างเงี้ยครับ ถ้ายกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คือลอกไปแล้ว
นี่ครับ อ๋อเขาออกจากตัวเขา
เขาจะดันออกนี่เลย ดันออกด้านหลัง
ดันด้านหลัง
ดันออกแล้วตัวมาปุ๊บก็ทิ้งคราบไว้
โอ้ผมก็นึกว่าปูเอาทำไมมันไม่ดิกไปไหน
ไม่ใช่บางคนเข้าใจว่าปูตายไม่ใช่ครับ ลอกคราบเสร็จแล้ว
อ๋อมันลอกคราบแล้วเขาก็มาอยู่ในนี้
ก็หลบในนี้นะครับ เข้ามาพอตัวแข็งแล้วเข้าได้
แอบดูกันนะ แอบดูได้ไหมฮะ
ได้ได้ผม
แอบดูสัก
ก็มีบางตัวมัน
อ๋อมันจะเป็นเอ่อเป็นที่แบบ
ให้ให้หลบ
ฝั่งหนึ่งก็เป็นน้ำฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบไม่มีน้ำเนาะ
ใช่ครับมันหลบภัยนี่นี่
เออ อู้มาอยู่สูงขนาดนี้เลยละฮะ
อันนี้น่าจะท้องตัวเมียน่าจะท้อง
ไหนครับ
นี่ไง
โอ้โหเอ้า
น่าจะท้อง
นี่ครับ อ๋อมาอยู่สูงสูงเลยนะนี่
ส่วนใหญ่ท้อง
ส่วนใหญ่ท้องใช่ไหมครับอยู่
ท้อง
เอ้าอาจารย์มันมันไม่ได้มีน้ำเลยนะนี่ตรงนี้
คืออย่างนี้ครับ ธรรมชาติปู ปูที่ท้องแล้วเนี่ย เริ่มจะท้องแก่เนี่ยเขาจะหลบไปที่แห้ง พอใกล้คลอดอ่ะ ถึงจะลงถึงจะลงมาคลอด
เอ้าเหรอ
ครับ
ก็หลบมาที่แห้งเนี่ยแห้งเลยอะไรเนี่ยแห้งเลยคือแบบให้ตัวตัวเองให้ตัวเองแห้งเลย
หลบมาที่แห้งใช่ ใช่ครับ
ไม่ไม่ลงไปใกล้น้ำเลย
ครับ
กินอาหารไหมครับแบบนี้ไม่กินไหม
ไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยกินครับ
ไม่ค่อยกิน
ยิ่งได้ท้องแก่มากๆเนี่ยจะไม่ค่อยกินเลย
อืม
แต่ถ้า อ่าท้องใหม่ๆเพิ่งเริ่มเข้ามาก็จะออกมากินบ้าง
อืมเอ้าผมก็งง
ใกล้แล้วเนี่ยดูแล้วถ้าเพราะว่าตัวนี้ผมเห็นมาสัก สองสามวันละ ยังอยู่ในนี้อยู่แสดงว่าน่าจะท้องแก่ควร
ดูดิ ผมแอบดูดิเผื่อมันมีในนี้
ลองลองดูครับยกดูได้
นี่ผมก็จะลองลุ้นเหมือนกันนะอะ ลองดูสิ
มีไหม
มีหรือเปล่าอันนี้ว่าง
ครับบางอันก็ไม่มี
ดวงไม่ดีอะผม
บางอันก็ไม่เข้า
นี่ไม่เข้าเว้ย
ลองลองดู
ผมไม่แม่นเว้ยผมไม่แม่น
ลอง
ต้องต้องเจ้าของปูหรือเปล่าวะ
ไม่เข้าอ่ะบางอันก็อยู่
โอ้โน่นโน่นวิ่งไปโน่นแล้วฮะนี่โน่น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 
อันนั้นชุดแรก ชุดแรกที่อนุบาล
อันนี้ประมาณกี่เดือนฮะดูดูแล้ว
อันนี้ สามเดือน
สามเดือน โตไวเนาะ
สามเดือนกว่าตัวครับ
ใช่ไหม ถือว่าโตไวอยู่นะผมว่า
อันนี้เป็นเซตแรก
อันนี้สายพันธุ์อะไรฮะสายพันธุ์ที่ว่าบ้านเราปะ
อันนี้บ้านเราอันนี้เก็บจากบ้านเราเลย
สายพันธุ์อุบล
ครับ
สายพันธุ์เอ่ออะไรนะ ที่ไปได้มาจาก อะไรบรรทะ
คือ หัวนาหัวนา
ฝายหัวนาแถวหัวนาเนาะทาราชหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
ครับฝายหัวนามันอยู่ทาราช
ครับ
โอ้ นี่ครับนี่นี่มันโตไวนะนี่
โตครับ
สามเดือนแล้วถ้ามันลอกคราบอีกทีไม่ใช่มันจะตัวเท่าไอ้ตัวที่มันกำลังลอกคราบหรือเปล่า
สูสีพอพอถ้าลอกปุ๊บจะโตขึ้นมาอีกครับเป็นเป็นวัฏจักรชีวิตมัน
ใช่ไหม อืม อันนั้นนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขานะ <laughs> เขาเขากำลังจะไข่
อันนี้อันนี้แตะ แตะบ่อยไม่ได้ครับเนี่ยถ้าแตะบ่อยรีดไข่ตัวเองทิ้งเลย
สลัดสลัดเลยใช่ไหม
ใช่ตกใจ
ต้องอยู่แบบอยู่แบบ
นี่
อุ้ยนี่นี่ตัวอุ้ยโคตรแบบแม่นแบบแม่นเดี๋ยวดูดูดู เดี๋ยวขอขอซูมหน่อยโอ้มันไม่เห็นว่ะ
เห็นไหมมันมันอยู่ในข้างในอาจจะดูยากหน่อยแต่
นี่ครับมีอยู่เด้อนี่
เห็นไหม
กล้องไม่ค่อยไอ้นี่ครับแต่ว่ารู้แต่ว่าอยู่ข้างในนะ
อืมโอเค
โอ้โหตัวใหญ่มาก
อันนี้ตัวเมียครับตัวนี้ผมเห็นมาผมเห็นมาสองวันละ
อันนี้ก็จะไข่เหมือนกันไหมผมว่า
อ่าท้องละท้องละ
ถ้าแบบนี้ก็คือท้องอะ
คือจริงๆวันเนี้ย คือพอดีโอ้ยถ้าโชคดีมาเมื่อวันก่อนผมทำคลอดไปแม่หนึ่ง เนี่ย
ช่วงนี้
งั้นได้ทำคลอดให้ดูอ่ะ
ช่วงนี้คลอดเยอะนี่
เนี่ยครับเป็นช่วงช่วงที่ปูขยายพันธุ์เลยช่วงนี้
โอ้ช่วงนี้คือแบบ
ครับ
ไม่ไม่ค่อยได้จับเนาะต้องปล่อยปล่อยนิ่งๆไว้
ใช่ครับ
อีกบ่อไหมฮะ
อันนี้เป็นบ่อที่คลอดคลอดแล้วเป็นเป็นปูเล็ก
ฮะ นี่บ่อบ่อคลอดเหรอฮะ
ครับอันนี้อนุบาล อนุบาลครับ
นี่ครับอีกบ่อหนึ่ง ดีดีนะครับ
ก็เนี่ย
ตัดสินอาจารย์ตัดสินใจติดสแลนนี่ดีนะครับเพราะว่ามันร้อน <laughs> เพราะว่าผมก็ได้อาศัยสแลนเหมือนกัน <laughs> นะครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ลังดู
นี่ไงมัน ตัวเล็กๆนั่นขาวๆใช่ไหม
มันจะอยู่ตามโคนนะ
อ๋อ
นี่นี่ไม่เดี๋ยวให้เห็นชัด
อันเอาอันนี้ไม่มีตัวใหญ่ใช่ไหมมีแต่ตัวเล็กใช่ไหม
นี่นี่ครับอันนี้อนุบาลไม่ให้หลบข้างหลังเห็นไหมนู่นอยู่ในโคนเห็นไหมน่ะ
อ๋อนั่นครับตัวเล็กๆอะครับนี่
อ่า ครับ โตเร็วนะอันนี้เพิ่งเพิ่งคลอดใหม่ๆเลยเนี่ยยังไม่ถึงเดือน
อืมนี่อยู่โคนนี่ฮะนี่อยู่ตรงนี้ โอ้ ยังไม่ถึงเดือน
ยังไม่ถึงครับนี่เขาลอกคราบเห็นไหมเริ่มทยอยมีลอกคราบแล้วก็โตขึ้นโตขึ้น
อืม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ต้องอยู่กับเขานานๆนะครับ ไม่ใช่ตัดสินใจเลี้ยงแล้วคิดว่าจะรอดเลยนะ <laughs> ต้องค่อยๆศึกษาไป นี่ครับ
ไม่ต้องใจร้อนครับ เดี๋ยวถ้าใจร้อนเดี๋ยวมันถอดใจก่อน มันเรา เห็นมันตายอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ มันจะตายบ่อยใช่ไหม
ใช่ ถอดใจ อยู่อยู่ในนี้ราวๆสัก เกือบสองร้อยตัวได้
สองร้อยตัว
เกือบ
มันไปอยู่ที่ไหนหมดเนี่ย
หลบอยู่ตามใต้โคลนมั่งอะไรมั่งที่เราจะเห็นนะขาวๆเล็กๆใช่
อ๋อ นี่นี่อยู่ตรงนี้สองตัวอยู่ตรงนี้สองตัวเลย
จริงเดี๋ยวผม คือบางครั้งไอ้สีมันจะใกล้เคียงกับไอ้เนี่ยด้วย
นี่สองตัวเลยตรงนี้ โอ้โห
จะจะไม่จะไม่ค่อยเห็นหรอก นี่นี่เห็นไหมเนี่ย แล้วใกล้ๆเคียงกับฝุ่นเห็นไหมเราดูนะดูนะคอยดู
โอ้ยตัวเล็กๆเองโอ้ นั่นไงเรามันจะวิ่งแล้วนั่นอ๋อน่ะ
อ่าวิ่งแล้วนะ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  เนี่ย
โอ้
นะครับมันจะหลบอยู่อย่างนี้แหละ
สีเขาเหมือนกันเลย
ใกล้
เขาปรับสีได้
ใช่ใกล้
ใกล้เคียงเลยอะแบบนี้เปลี่ยนน้ำไหมอาจารย์
อันเนี้ยถ้าถ้าปูเล็กปกติเนี่ย
ปูเล็ก
เราให้อาหารไม่ค่อยเยอะ ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนครับ นี่ตั้งแต่ตั้งแต่ อ่าอนุบาลมาเนี่ยยังยังไม่ได้เปลี่ยนเลย น้ำก็ไม่ได้มีกลิ่นไม่ก็ไม่ได้เสีย
จะเดือนนึงนี่นะโอ้แต่เขามันตัวเล็กเนาะเขาไม่ค่อยแบบมีไอ้
ใช่ครับ เกือบเดือนใช่
ถ้าที่มันจะเสียก็เสียเพราะอาหารเราเนาะ
ใช่อาหารเยอะอันนี้เราหยอดป๊อกป๊อกหยอดเล็กๆมาดูว่าถ้ากินหมดแล้วค่อยหยอด
ต้องหยอด
ครับนี่น้ำจะไม่เสีย
ไม่ อืมดีอ่ะ
นู่นแหละผมจะเปลี่ยนสักทีหนึ่งก็น่าจะนู่นแหละเกือบเดือน
เกือบเดือน
ครับเปลี่ยนให้หน่อยให้โตให้โตหน่อยโตกว่านี้หน่อย
เพราะน้ำยัง เพราะน้ำถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวก็น็อกน้ำอีก <laughs> ใช่ไหมมันน็อกน้ำเหมือนปลาไปฮะ
คือมีมีน็อกนะมีน็อกถ้าเกิดเราเปลี่ยนแล้วเอาน้ำที่ ใส่น้ำเยอะเกินไป แล้วก็ไปเอาน้ำประปามาใส่ น็อก
น็อกเหมือนกัน
น็อกแต่ถ้าน้ำบาดาลแล้วก็ใส่ในปริมาณที่ขึ้นมาอ่า
ให้มีน้ำเก่าด้วยไหม
ท่วมท่วมหลังพอดีมีน้ำเก่าได้ก็ก็ดีครับ
ยิ่งดี
ก็ดี
อืม
แล้วค่อย
แต่ถ้า
ค่อยเติมน้ำทีหลัง ให้มันแค่ท่วมหลังนิดนึงก่อน แต่พอผ่านไปพอเออปูเริ่มอยู่แล้วปรับตัวได้กับน้ำใหม่แล้วก็ค่อยเติมขึ้นมาอีกให้ให้สูงขึ้นมานิดหน่อยก็ได้ แล้วก็ส่วนปูเล็กก็ทำสแลนไว้ให้ขึ้นมาลอยหายใจ
อืม อันนี้ทำสแลนอีก
ให้ขึ้นมาหายใจ ไม่งั้นจมน้ำตายครับ
เอา
ต้องหายใจนะ เป็นเป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก แต่ว่าต้องขึ้นมีจังหวะที่ขึ้นมาหายใจด้วย
อืม
ไม่งั้นอยู่แต่ในน้ำเดี๋ยวก็อ่าขาดเดี๋ยวก็จมน้ำตายครับ มันมี
อ๋อจมน้ำตายปูจมน้ำตาย
มีนะครับจริง
โอ้ยนี่ครับมีสแลนด้วยนี่ฝั่งนี้ก็มีนี่ มีสแลนให้ คือให้ให้ให้ขึ้นมา
หายใจ
หายใจแล้วก็มาลอกคราบตรงข้างบนนี้ปะ
ครับมีมีขึ้นมาลอกคราบด้วยใช่ครับบางครั้งก็ลอกตามนี้แหละบางครั้งก็ขึ้นมาหายใจแล้วก็บางตัวที่จะจะลอกคราบแล้วก็ลอกบน
อืม ก็คือต้องเน้นเน้นเป็นผักตบเนาะอาจารย์ใช่ไหม
สแลน ครับนี่อันนี้ก็กินใช่ จริงๆผมเห็นบางบางฟาร์มนะ คลอดปั๊บเนี่ยหนึ่งเดือนแรกเขาไม่ให้อาหารอะไรเลยเขาให้กินอ่าพวกราก อ่าสาหร่ายพวกรากผักตบอย่างนี้เดียวเลย แต่แต่ว่าผมอ่ะผมก็ก็ให้เขาบ้างแหละให้บ้างจะได้เสริมเสริม
อ๋อ มีโปรตีนบ้างนิดนึง
ใช่ใช่
อ๋อครับ โอเคโอ้โหมันมีมีบ่อไหนเยอะครับอาจารย์
ตัวสุดท้าย
โอ้มีหลายบ่อมากเลย
ใช่
อันนี้บ่ออะไรเนี่ย
อันนี้จะตัวใหญ่อันนี้เป็นปลา มีปลาหมอเทศมาเลี้ยงเผื่อๆหน่อย
อ๋อเหรอ
คือคือข้อดีครับ อ่าผมได้โปรตีนจากปลาเนี่ยให้ปูด้วยเพราะว่าผมจะต้องให้
อะไรคือโปรตีนฮะ
โปรตีนจากเนื้อปลา ผมจะให้ปลาสดเนี่ย ทุกอาทิตย์ ก่อนล้างบ่อ เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องซื้อปลาผมก็เอาปลานี่กินเลยได้แล้วก็เอาปลาเนี่ยสับเป็นโปรตีนให้ปูกิน
อืม อ๋อนี่เอาปลาตรงนี้นะ
เอานี้เลยก็เรากินด้วยให้ปูด้วยก็คือ ก็ประหยัดไปอีก
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงปลาหมอเทศนะครับ
ไม่ต้องไปซื้อ
<laughs> ไว้ทั้งคนและปู
ครับ มีปลาดุกด้วยผสม
ปลาดุกอีก
ครับ
โอ้โห ไว้ทำกับข้าวหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เหรอบ่อนี้อะฮะ
อันนี้อันนี้บ่อนี้เป็นบ่อ <laughs> คือบ่อเนี้ย
อะไรมีปลาด้วย
เป็นบ่ออนุบาลผักตบ
อนุบาลผักตบ
เวลาเราได้ผักตบมาเนี่ยมาอนุบาลไว้นี้บางส่วนเพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันโดนกินหมดอย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับเราก็ต้องหาอันใหม่ไปทดแทนหน่อย
อืม อืมอนุบาลผักตบ
แต่เพื่อน พอพออนุบาลเสร็จปุ๊บบางครั้งอ่ะไปได้ปลาสวยงามแล้วผมก็ลองปล่อยปล่อยมันก็รอดเฉยเลย
อ๋อปลาสอดครับผมเห็นแล้ว
เดี๋ยวมีปลากัดด้วยนู่น
อ๋อ ก็ดีครับไว้กินลูกยุง
แล้วก็มีหอยหอยเชอรี่
มีหอยเชอรี่อ๋อนี้ก็โปรเจกต์ต่อหรือเปล่า
ลองลองดูลองลองดู
<laughs> หอยเชอรี่
อันนี้จะเป็น ไซส์ใหญ่หน่อย ที่เป็นกำแพงอ่ะ ปู
สายพันธุ์กำแพง
ครับ จะใหญ่หน่อยจะอยู่นี่ เนี่ยครับ